ทนายตั้มย้ายครอบครัวไปต่างประเทศหลังเปิดหน้าสู้คดีดัง จากกรณีที่นายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มโพสต์ผ่านเพจเฟซบุ๊กษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ว่าถ้าใครมาขอให้ผมช่วยทำคดีอะไร แล้วผมขออนุญาตนำลงเรื่องเพจแล้วเป็นคดีดังขึ้นมา อยู่ดีๆมาขอให้ลบหรือดัดแปลงข้อมูลเพื่อเอาตัวรอด ผมไม่ทำให้นะครับเพจผมเน้นเรื่องจริง และขออนุญาตก่อนเผยแพร่เสมอ จะอยู่ดีๆมากลัวมาขอลบ บอกเลยผมไม่ทำให้ ตัวผมเองก็เสี่ยงเปิดหน้าสู้ มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือต้องรักษา ถ้าใจไม่สู้จริงอย่ามาขอความช่วยเหลือจากผม โดยทนายตั้มชี้แจงว่าจุดเริ่มต้นของโพสต์ดังกล่าวนี้ คือมีนักข่าวช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์คุณแม่ของผู้เสียหายหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้ว ได้มีการนำเสนอข่าวบิดเบือน ไม่เป็นความจริง และพูดยุยงทำให้คุณแม่รู้สึกไม่ดีกับทนายตั้ม สำหรับประเด็นภาพแชทสนทนาที่ออกมา ทนายตั้มชี้แจงว่า เป็นการสนทนาระหว่างคุณแม่ของผู้เสียหาย และคนสนิทที่รู้จักกับทนายตั้ม เลยได้ส่งแชทดังกล่าวให้ทนายตั้มดูจึงได้ทราบความจริง ส่วนประเด็นถูกข่มขู่หรือไม่เพราะเปิดหน้าชนขนาดนี้ ทนายตั้มชี้แจงว่าต้องพาครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศก่อน เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่ และคิดว่าถ้าคนจะทำหรือข่มขู่เขาคงไม่ธรรมดาแน่นอน จึงอยากให้ผู้เสียหายทุกคนยังคิดถึงความยุติธรรมของกฎหมาย และฝากถึงผู้ใหญ่ที่มีอำนาจว่าหากทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ส่วนผู้เสียหายที่มีมาเพิ่มเป็นหญิงชาวใต้เหตุเกิดเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งอายุในขณะนั้นประมาณ 22 ปี ในปัจจุบันหญิงสาวคนนี้อายุ 25 ปี ซึ่งในวันจันทร์นี้คาดว่าจะมีการเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมที่สน.ลุมพินี โดยทนายตั้มระบุว่าหากมีผู้เสียหายเพิ่มเติม ก็จะทำให้ตำรวจมีพยานหลักฐานเพิ่ม และทำงานง่ายขึ้น ยืนยันผู้ต้องหาหลุดยากเพราะมีผู้เสียหายหลายคน ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร